ศูนย์บรรณสารมีหน้าที่หลักในการที่จะสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับ ทั้งในด้านห้องสมุดและสื่อการศึกษานะครับ เอ่อเราจึงได้จัดโครงการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลให้กับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ โดยได้ร่วมมือกับบริษัท ดี เอส Curve นะครับ เพื่อร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาความรู้ทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ความร่วมมือที่ในฐานะปุ้ยเป็นฝั่ง demand side demand side ก็คือ ผู้ที่อยากได้ ผลผลิตจากมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไปตอบโจทย์นะคะซึ่งแน่นอนค่ะพอมันเปลี่ยนเร็ว การที่มันอาจจะมีทักษะบางอย่าง ที่เราอยากจะเป็นจิ๊กซอว์น้อยๆเติมเต็มให้กับมหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นที่มาของโครงการนี้ค่ะคำว่า smart หรือสามารถจริงๆแล้วคือ ส่วนเติมเต็มในการที่จะช่วยติดอาวุธให้กับผู้เรียนเป็นเครื่องมือให้กับท่านอาจารย์ในการที่จะทำให้บุคลากรผู้ประสบ ความสำเร็จในการศึกษามีทักษะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ
สิ่งที่บริษัทหรือหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ จะรับคนเข้าไปในทำงานในอนาคตนั้นเขาต้องการอะไรนะครับ เรื่องของ ความรู้แน่นอนเขาไม่ได้กังวล นะครับเพราะถือว่าทุกคน จบมาอะไรไปนั้นก็มีความรู้ อยู่อยู่จากการฝึกอบรมหรือจากการเรียนในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการมากๆก็คือ soft skill นะครับสามตัวที่ท่านพูดเมื่อกี้เป็น soft skill หลักๆเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องมีซึ่งWALAILAK เองเราก็ได้พยายามเน้นตรงนี้มาตลอดนะครับ